ให้มันยกตัวขึ้น แล้วค่อย Sell ตามจุดต่างๆที่ฟ้าวางไว้ให้ อย่างเงี้ยจะปลอดภัยมากกว่า Sell เลยนะ ณ ตรงนี้นะคะ ถึงแม้มันจะทำกำไรลงไปได้ แต่เราใช้หลักอะไรยึดมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นรอให้เขาขึ้นมาถึงโซน เนี่ย แค่โซนแรกเนี่ยก็มีสิทธิ์แหกสูงมากแล้ว โซนที่สองก็สูง โซนที่สามก็สูง แต่ตรงนี้ปลอดภัยกว่า ซึ่งมันก็จะรอนาน จำไว้นะคะ ยิ่งรอนานยิ่งปลอดภัย ยิ่งมีระยะให้มันวิ่งเยอะ ยิ่งปลอดภัยกว่า เพราะฉะนั้นก็ทับมือ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือโซน buy ของเรา เราก็เล่น buy ไป ขึ้นมาถึงโซน sell แล้วก็ sell ไป เนาะ แก้ แก้ตามจุด อย่า อย่า overtrade อย่า overtrade อย่ารัวไม้ มีสตินะคะ รับความเสี่ยง ใครรู้สึกว่าตัวเองรับความเสี่ยงตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เล่น แล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้ก็ไม่เล่น แล้วรอข้างบน แต่มันก็นานเนาะ มันต้อง สามพัน กว่าจุด ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปเมื่อไหร่ หรือมันจะทะลุลงมาเลย เพราะมันชนแนวรับแล้ว คุณก็รอหาเนี่ย รอหา รอหาไส้ก่อนถึงต้านที่จะใช้ Sell แต่อย่างน้อยๆเนี่ยขึ้นถึงกรอบโซนที่มันมี key พวกนี้เนี่ยหา key หา key เอานะ แถวนี้นะคะ หา key เอานะ เออ แล้วก็เล่น